โดยใช้มีดดาบเป็นอาวุธนะครับ ลงมาถึงก็ฟันเลยไม่ได้พูดจาอะไรเลยนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายกับสังคมมาก ขณะผู้เสียหายวิ่งหนีแล้วก็ยังใช้มีดไล่ฟันเขาอีกนะครับ ภาพก็จะปรากฏตาม วงจรปิดนะครับ ที่เราไปเอาภาพมาได้ นะผู้ ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บเอ็นที่ข้อมือขาดนะครับ หลังจากนั้นคนร้ายกลุ่มนี้ก็ขับรถจักรยานยนต์ เข้ามาท้องที่สน.พญาไทนะฮะถนนพหลโยธินหน้าโรงพยาบาลพญาไทสอง ก็ปรากฏว่าเห็นผู้เสียหายเดินอยู่บน สะพานลอยนะครับ ก็ลงจากรถสองคนขึ้นไปบนสะพานลอย เอามีดทำร้ายผู้เสียหายแล้วก็แย่งโทรศัพท์มือถือแบล็คเบอรี่ไป อีกคนหนึ่งคุมเชิงอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อมา ก็เจ้าที่สืบหนึ่งของเราจับกุมตัวได้ พร้อม อาวุธมีด มีดดาบของกลาง นะครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่แย่งนะปล้นไปจากผู้เสียหาย ก็ ก็เป็นอันตรายกับสังคมนะครับ แล้วก็ทางผู้เสียหายก็เลยมายืนยันตัวเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่เลยฮะเอ็นขาด น้องใช่ทั้งสามคนนี้ไหมที่ที่ทำการปล้นทรัพย์น้องนะ ได้เงินไปเท่าไหร่นะ หกร้อยบาท นะเขาไม่ถามอะไรเลยใช่ไหมนี่มาถึงก็ฟันเลย วิ่งหนีแล้วยังฟันอีก
ชื่อแก๊งไหมคะ ชื่อเรียกเต็ม
เอ่อแก๊งอิสมอยแก๊งสไตล์
มีทั้งหมดกี่คนคะ ในกลุ่มในแก๊ง
อ่าน้องน้องบอกนี่
มีทั้งหมดกี่คน
ห้าคนครับ
ห้าคน
แก๊ง
อิสมอยแก๊งสไตล์นี่แปลว่าอะไรไว
มันพูดกันขำๆครับ
อ่ามัน
ชื่อเล่นๆเท่เฉยๆใช่ไหม
ครับ
มีความหมายไหม
ไม่มีครับ
มีสัญลักษณ์ไหม
ไม่มีครับ ไม่สักครับ ไม่สักไม่อะไรเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ